คนรักเก่าจะกลับมาหาคุณหรือไม่ เลือกหนึ่งหรือสองหรือสามพิมพ์ใต้โพสต์ คนที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้อาจสิ้นสุดลงอย่างไม่คาดคิด และทั้งคุณและเขายังต้องการเวลาเยียวยาตัวเอง มีโอกาสน้อยที่เขาจะกลับมาเร็วๆนี้ เพราะทั้งสองฝ่ายยังต้องการพักใจ คำแนะนำใช้เวลานี้ดูแลตัวเอง และค้นหาความสงบภายในก่อนจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คนเลือกหมายเลขสอง มีโอกาสที่เขาจะกลับมาพร้อมความหวังและความรู้สึกดีๆ ที่ยังไม่จางหาย คำตอบคือมีโอกาสที่กลับมา โดยเฉพาะความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีหวัง เปิดใจรับฟังพูดกันอย่างตรงไปตรงมา หากความรู้สึกยังเหมือน คนที่เลือกหมายเลขสาม ความสัมพันธ์เก่ายังมีความทรงจำที่ดี การกลับมาอาจเกิดขึ้นเพื่อเคลียร์สิ่งที่ค้างคา คำตอบคือมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเพื่อปิดบังหรือตัดสินใจครั้งใหม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คำแนะนำใช้โอกาสนี้พิจารณาสิ่งที่คุณต้องการเขาในชีวิตหรือไม่ โดยรวมความรักเก่ามีโอกาสจะหวนคืน แต่สิ่งที่สำคัญตัวคุณเองต้องถามตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้ยังตอบโจทย์คุณหรือเปล่า กดไลค์กดแชร์ลองเลือกไพ่กันเลยนะครับ